เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ช่องเจ้าบอลกับเกม Poke Saga นะครับผมคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู Zeraora อีกครั้งนะครับก็คือการรีวิวเนี่ยรีวิวอีกครั้งก็คือผมรี skill ให้มันในคลิปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ เฮ้ยมันไม่ยอมติดสีทองวันนี้เสียดายมากเลยผมอยากได้สีทองเพราะว่าถ้าเป็นสีทองเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น15%นะครับเมื่อต่อสู้จะให้ attack ตัวเองนะครับแล้วก็จะเพิ่มโอกาสเนี่ย 60% นะครับผมจากอันเดิมแค่ 30% นะครับอันนี้มันเป็น 45 นะครับแต่ว่าถ้าได้สีทองก็จะเป็น 60% นะครับผมความสามารถก็คือเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์เอานะครับให้ดูกันเลยท่านผู้ชมผมเสียของไปเยอะมากนะครับหลังจากที่จบคลิปนั้นแล้วนะครับผมไปรีมาเพิ่มอีกนะครับผมก็คือเนี่ยดูดิหมดแล้วนะครับเหลือ 39 เองนะครับปกติยังมีเนี่ยหมดแล้วนะครับผมไม่มีไม่เหลือเลยแล้วตอนเนี้ยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูว่าผมสุ่มกาชาไปนี่ผมสุ่มกาชาไป5รอบเพื่อที่จะเอาเศษชิปอะมาย่อยมาทำเอาดิ skill ให้หมดอะแล้วดูฟักทองเหลือแค่นี้39นะครับคือผมเสียของไปเยอะแบบเยอะมากๆเลยเว้ยแล้วมันไม่ออกเว้ย คือมันไม่ออกเลยเว้ยไอ้2ช่องเนี้ยคือผมอยากได้ skill นี้เพิ่มไงแบบสีม่วงก็ยังดีอะแต่แบบมันไม่ออกเลยเว้ยแบบออกยากมากเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเก็บเศษชิปเพิ่มได้เดี๋ยวผมจะเอาแบบให้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะเอาให้ได้ให้มันแบบครบๆเท่ๆไปเลยนะครับสำหรับ Zeraora ตัวนี้เพราะว่าผมคาดหวังว่ามันจะเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับผมจะพามาดู skill ใหม่ที่มันได้มาเนาะนะครับผมใช้เป็นอันนี้เนาะนะครับผมอันนี้ก็คือสร้าง damage ธาตุสายฟ้า attack นะครับทำให้เป้าหมายนะครับติดผลไว้มันจะซ้อนทับผลไว้อีกหนึ่งชั้นนะครับสำหรับโปเกมอนที่ติดผลไว้แล้วนะครับผมแหม่ผลไว้เหมือนผลไม้เลยเมื่อโจมตีโปเกมอนธาตุดินด้วย skill นี้นะครับเพิ่มอัตราชนะธาตุจาก0เป็น 100% นะครับผมเป้าหมายที่ติดผลไว้นะครับ1ชั้นจะเพิ่มความเสียหายอีก 15% นะครับ skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนที่บินดำน้ำเจาะดินแล้วก็ติดผลเงาบุกได้ก็คือผล Shadow Force นั่นแหละเงาบุก <laughs> โอเคแล้วก็ skill ulti นะครับจะเป็นการสร้าง damage attack ธาตุไฟฟ้านะครับทุกๆชั้นผลไว้นะครับที่เป้าหมายมีนะครับจะเพิ่ม 35% ความเสียหายนะครับเมื่อเป้าหมายมีผลไว้5ชั้นจะเพิ่มความเสียหายอีก 100% ความเสียหายนะครับผมเมื่อใช้ skill นี้โจมตีโปเกมอนธาตุดินนะครับจะเพิ่มอัตราชนะธาตุ0เป็น 100% นะครับ skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนที่บินดำน้ำเจาะดินติดผล Shadow Force ได้นะครับผมอันนี้คือสร้างความเสียหาย Attack ธาตุไฟฟ้านะครับผมจะลบผลไว้ของเป้าหมายนะครับผลไว้ทุกๆชั้นจะเพิ่ม 60% ความเสียหายก็คือ skill นี้มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับมันจะเป็นการลบผลไว้แล้วก็ทุกๆชั้นเนี่ยมันเขียนมาผมงงมากผมก็เลยคิดว่าเอานี้ดีกว่านะส่วนอันนี้นะครับมันล่อยหล่อมากอ่ะก็เลยไม่เอานะครับก็ skill นี้อยากได้ skill นี้อยากได้นะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้เนาะไม่เป็นไรนะครับก็ใช้อันเดิมไปก่อนนะครับโอเค ไปดูกันเลยดีกว่านะครับอ่ะเช็คก่อนนะครับ list skill ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเหมือนเดิมรีวิวล่าสุดแบบไหนเป็นเหมือนเดิมนะครับสายฟ้านะครับกดไปแค่5นะครับสำหรับ speed แค่นั้นเลยนะครับที่ผ่านมาเวลาเล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่แรงเลยนะคือทั้งที่อ่าน skill แล้วมันดูแรงแต่ว่าเวลาเล่นแล้วมันไม่แรงผมจะเอาทีมนี้ไปเนาะนะครับส่วนไลโครอก่อนนะครับผมประมาณ14ล้านคร่าวๆนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับขอไลค์เยอะ200ไลค์ต้องถึงมั้งนะ damage ตั้งต้นไปที่ 350,000 defense 190,000กับ 180,000โอเคเปิด buff กันเลยนะครับได้ defense มาเป็น 280,000นะครับ damage เท่าเดิมเนาะนะครับเพราะว่าบวกพลัง skill โอเคเปิด buff ของตัวเอง เป็น 430,000นะครับ defense เป็น 320,000ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอ เคลียร์โลของไอ้นี่ก่อนดิ โอเค เราไม่ได้เอา full damage มาด้วยนะเพราะว่าเราไม่ได้เอาของเพิ่ม damage มานะครับผมไม่เป็นไรขอจิ้มก่อนหนึ่งทีโอเคไม่ตายสวยเฮ้ย speed เสือกน้ำอีกโอเคเซราล่านะครับตีใครดีขอตีมิวทูดาร์กแล้วกันเนาะนะครับสำหรับ skill นี้ ขอ slow ด้วยมันจะเปลี่ยนหน้าตาแบบมาชาโดว์ป่าวะขอดูดิ ไม่เปลี่ยนแต่ติด cri หรือเปลี่ยนก็ไม่รู้นะ <laughs> จำไม่ได้ เซคอมใจเย็นนะ หลบหลีกสวยไม่อยากใช้ skill นี้เลยอะ skill หนึ่งอะเดี๋ยวตาย โอเคมาที่เลโกซ่าดิน่าจะตายอ๋อเห็นผลไว้แล้วนี่ไงผลไว้5ชั้นแล้ว5ชั้นแล้ว5ชั้นแล้วเดี๋ยวขอฆ่าเคซิเลียก่อนดิ ไม่ตายผลไว้มี5ชั้นและ2ตัวสำหรับ มิวทูดาร์กกับเลโกซ่านะครับผมเปิด buff ไปอีกหนึ่งทีดิ400,000นะครับผมก็ผลไว้5ชั้นอันนี้มันคือเพิ่ม damage สำหรับธาตุดินแต่ไม่ใช่ธาตุดินอะลองแล้ว มันก็เหมือนจะแรงนะ รออีกทีดิ มันก็เหมือนจะแรงนะแต่ว่า มันดูไม่สุดยังไงก็ไม่รู้เนาะสำหรับผมมันดูไม่สุดยังไงก็ไม่รู้ เราจะเปิด buff อีกทีแล้วกันเป็น buff skill Z นะเพราะว่าเราไม่อยากโจมตีนะครับจะให้เซราโจมตี โอเคเราจะเปิด skill ulti เป็น skill Z เลยแล้วกันนะครับผมก็ damage หมู่พลัง100เนาะนะครับแล้วก็จะเพิ่ม 200% ความเสียหายถ้าติดผลไว้5ชั้นนะครับก็คือติดหมดทุกตัวนะเป็น skill หมู่เอามาดูกันว่ามันจะทำ damage ตายหรือเปล่านะครับผม ชาร์จพลัง บอลสายฟ้า โอ้ยตายตัวเดียวเลโกซ่ามันบางอยู่แล้วอะคือมันบอกอะไรไม่ค่อยได้สำหรับผมอะมันเลยดูแบบไม่ค่อยเท่าไหร่อะ หรือว่า มันจะไม่แรงจริงๆว่าคนดูตัวเนี้ยต่อให้มันไม่ได้กดค่าสถานะ attack ให้อะไอไบแม็กอะผมก็มันก็น่าจะดูแรงได้เพราะว่าเลเวลเรานำไม่มีที่ทำให้ ulti ได้ง่ายๆเนาะ โอ้ตายเลย เดี๋ยว เปลี่ยนแป๊บนึงเราจะล็อกอันนี้เพิ่ม 1,000 ไม่เป็นไร แล้วเราก็จะใส่ จิตวิญญาณให้ เพราะว่าโหใส่จิตวิญญาณให้ Zeraora เหรอเสียดายว่ะไม่เป็นไรใส่ไปแล้ว <laughs> ใส่ไปแล้วด้วยไม่เป็นไรล็อกอันนึงมันเท่าไหร่วะ ล็อกอันนึงมัน 2,000 เพชร อ่ะไม่เป็นไร นิดหน่อย แล้วเราจะใส่ speed เพิ่มให้หน่อยเดี๋ยวขอทำที่ skill ใหม่ดิ แล้วไปทับ damage ด้วยไม่เป็นไรอันนี้เยอะ โอเคสวยอยู่แล้วก็อีก2ช่องที่อยากจะเอาออก อันนี้เอาไปดิ ไปทับคลีอีก เอานี้ไปดิ อยากให้ทับอันล่างอ่ะ อันล่างเนี้ยอันล่างเนี้ยอันล่างเนี้ย อันล่างเนี้ย อันล่างเนี้ย อันที่5เนี่ย แล้วก็ใส่คีย์ไป ไปทับ speed อีกไม่เอา อยากให้ทับช่องนี้แต่ว่าได้อยู่โอเคประมาณนี้ได้อยู่นะครับผมได้อยู่ได้อยู่ โหขนาดใส่ของให้ประมาณนี้เรา ถ้าไม่แรงนี่คือบ้าบอคอแตกกันนะคือมาไอทีนะครับ skill นี้ก็คือสร้าง damage attack ธาตุไฟฟ้าทุกๆชั้นผลไว้นะครับจะเพิ่ม 35% ความเสียหายนะครับเมื่อเป้าหมายติดผลไว้5ชั้นจะเพิ่มอีก 200% damage ชนะธาตุต่อธาตุไฟฟ้าธาตุพืชธาตุมังกรและธาตุดินนะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับธาตุนี้เลยนะครับก็ลองดูแล้วกันอยากรู้ ปักเข้าไป อุ้ย มันก็ดูดีอยู่นะแต่ว่า มันดูดีก็จริงอะแต่มันดูดีในขณะที่เลเวลเรานำแล้วก็พลังเราก็นำคือ status เรานำอะ มันเลยบอกอะไรไม่ค่อยได้บางคนดูมาสุดท้ายแล้วกับทีมของยุงนะครับผมมันน่าจะได้อยู่แหละ โอเคเปิด buff เคียโร่ โอ้ลืมคนละตัว อุ้ย เดี๋ยวก่อนสกิดยุง โอเค เราต้องการให้สถานะวอยไปติดยุง5ชั้นตัวเดียวอะ มาดูแล้วกันยุง5ชั้นตัวเดียวเม็ดฟู5ชั้น400,000 damage skill Z ขอ slow โจมตีด้วย skill Z 5ชั้นกับท่าแมลงนะครับผม โอ้โห <laughs> โอ้ ไม่เข้าเลยนะ คูณ4ยังไม่เข้า โอ้เข้าน้อยมากแบบน้อยมากๆจะมีแค่ทาโบโค skill fairy skill เดียวที่มันแบบตีเข้าอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ Zeraora นะครับผมมองว่ามันก็มี damage นะแต่ว่า ผมก็ยังหา damage ให้มันเยอะกว่านี้ไม่ได้นะคงต้องยัด สายฟ้าเพิ่มแต่ว่า นานเลยกว่าจะได้ทำมันเพิ่มอ่ะ นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย